เวลา สิบนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายพลากร สุวรรณรัตน์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เขตบางกะปิกรุงเทพมหานครเป็นวันที่ สามโดยมีผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี จากคณะรัฐศาสตร์ เข้ารับปริญญาบัตรรวมจำนวน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน มหาวิทยาลัยรามคำแหง มุ่งพัฒนาการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถ สู่การพัฒนาทักษะในทุกมิติ ให้ก้าวทันในยุคปัจจุบัน ได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักศึกษาทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สามารถเรียนย้อนหลังได้ทุกที่ทุกเวลาตามความต้องการของนักศึกษา เพื่อได้รับบริการทางวิชาการที่เท่าเทียมกัน ทั้งส่งเสริมและพัฒนางานด้านการวิจัย สิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม สู่การพัฒนาสังคมที่ยั่งยืน ตลอดจนทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยให้ความสำคัญกับภูมิปัญญาไทยที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ของชุมชนเป็นหลักทั้งนี้มหาวิทยาลัยได้ร่วม ระบบการคัดเลือกกลางบุคคลเข้าศึกษาในสถาบันอุดมศึกษาหรือว่า ที แคส คือคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะทัศนมาตรศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ คณะสาธารณสุขศาสตร์ คณะสื่อสารมวลชน คณะมนุษยศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ และสถาบันการศึกษานานาชาติ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานหลักสูตรระดับอุดมศึกษาที่เน้นการพิจารณาเพื่อจัดการเรียนการสอนให้เป็นไปตามมาตรฐานวิชาชีพ ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดแรงงาน และองค์กรวิชาชีพอย่างมีประสิทธิภาพ